สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พามารู้จักตัวตนของประกาศแจกโฉนดที่ดินครับซึ่งหลายคนก็ถามมาว่านะครับประกาศแจกโฉนดที่ดินคือที่ดินแปลงนั้นออกโฉนดได้และจะได้รับโฉนด 100% ได้ไหมใช่ไหมนะครับตอบว่าไม่ใช่ครับ ประกาศตัวนี้มันเป็นเพียงขั้นตอนนะครับและระเบียบแบบแผนของทางราชการที่เขาต้องทำประกาศออกมาให้สอดคล้อง กับกฎกระทรวง 43 นะครับข้อ 15 วงเล็บ 3 ประกอบข้อ 16 นะครับ ซึ่งกฎกระทรวงนี้เป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของการออกโฉนดที่ดินนะครับซึ่งใช้บังคับตั้งแต่ 1 เมษายน 37 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยบอกครับที่ดินแปลงใดอยากรู้ว่าออกโฉนดได้หรือไม่ได้เนี่ยต้องดูกฎหมายและระเบียบในช่วงเวลาที่ยื่นคำร้องคำขอ เป็นสำคัญนะครับในช่วงนี้ใช้กฎกระทรวง 43 ครับแล้วก็ที่ดินต้องห้ามออกโฉนดเป็นไปตามข้อ 14 นะครับทีนี้เรามากลับมาที่ประกาศแจกโฉนด ประกาศแจกโฉนดเนี่ย นะครับ ไม่ต้องรอครับประกาศตัวนี้ไม่ต้องรอว่าที่ดินตรงนี้ จะออกโฉนดได้หรือไม่ได้ไม่ต้องรอครับประกาศได้เลยหรือต้อง ที่ดินแปลงนี้ต้องผ่านคณะกรรมการตรวจพิสูจน์สิทธิ์คณะโน้นนี่นั่น หรือที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตรัฐหรือคาบเกี่ยวรัฐต้องรอผลการตรวจพิสูจน์โน่นนี่นั่นนะครับ ไม่ต้องรอให้เป็นที่ยุติว่าที่ตรงนี้ออกโฉนดได้ ถึงทำประกาศแจกโฉนดครับ ตามระเบียบเนี่ยบอกว่าทำได้เลยครับ ตามระเบียบเนี่ยทำประกาศแจกโฉนดออกมาได้เลยครับ มีกำหนด30 วันนะครับ ผู้มีส่วนได้เสียคัดค้านนะครับติดประกาศไว้โดยเปิดเผยนะครับที่สำนักงานที่ดินที่ว่าการอำเภอท้องถิ่นท้องที่ โดยลักษณะตัวตนที่แท้จริงของประกาศแจกโฉนดที่ดินนะถ้าพูดง่ายๆก็คือประกาศหาเรื่อง ประกาศหาเรื่องเพิ่มครับ พูดง่ายๆคือประกาศเพื่อให้คนมาคัดค้านและทางการจะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะเอาได้ข้อมูลเหล่านี้แหละครับ มา ตรวจสอบมาพิจารณา ว่า จะออกโฉนดที่ดินให้กับผู้ยื่นคำร้องคำขอ รายนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะเพราะฉะนั้น สรุปประกาศแจกโฉนดที่ดินไม่ใช่ประกาศรับโฉนดที่ดินครับไม่ได้สิ่งการันตีว่าจะออกโฉนดได้ ออกโฉนดได้หรือไม่ได้ต้องเป็นไปตามอะไรครับกฎกระทรวง 43 ข้อ 14 เป็นสำคัญสวัสดีครับ